สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะมา ลอง อาวิธีพิมพ์ไอยอหญิงกับทอฐานนะครับ แบบไม่มีเชิงไม่มีเชิงคืออะไร ก็ไม่มีไอ้ไอ้เนี่ย ไม้หันอากาศข้างล่างยอหญิงกับ เลขแปด พิสดารเนี่ยครับเลขแปด เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ก็ไปเจอในเว็บมานะครับ ก็ ผมก็ โหลดฟอนต์มาแล้วนี่นะครับ แล้วจะลองติดตั้งตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย สมมุติโหลดมาแล้วเดี๋ยวผมเอาลิงก์แปะไว้ข้างใต้คลิปเนาะถ้าใครอยากจะใช้ก็ลองคลิกเข้าไปโหลดเอา ขั้นแรกเราก็ คลิกขวานะครับ เลือก extract extract file ก่อน extract here นะครับ ก็ extract อันไหนก็ได้ ถ้า extract ตรงนี้ แล้วไฟล์มันไม่ไม่มีโฟลเดอร์มันก็จะเต็มหน้าเรานะครับ แต่ถ้ามันมีโฟลเดอร์แบบนี้ เราเลือก extract here เลยก็ได้ครับ หรือจะ extract to folder folder ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ถามอันนี้เลือกอันไหนก็ได้ ผมแนะนำ ไอ้ นี่แล้วกันเนาะ extract to นี่แล้วกัน มันจะได้เป็นโฟลเดอร์ขึ้นมา อ่า อ่าก็จะได้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะมี อ่าสาม อะไรสามปีดก อ่ะ ก็ อย่าไปใส่ใจมันแล้วกันคลิกเข้าไปอีกทีนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นรายชื่อ รายชื่อฟอนต์นะครับ ที่เราจะใช้ อ่า เราก็ก๊อปเอาเลยนะครับ จะก๊อปทั้งหมดเลยก็ได้ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่ะเพื่อให้ง่ายนะครับ กด กดปุ่ม Ctrl A เพื่อเลือกทั้งหมดนะครับ Ctrl แล้วก็ A หรือว่าเราจะลากเอาอย่างนี้ก็ได้ แต่มันมันต้องลากเอาทั้งหมดไง อีกวิธีหนึ่งนะครับ กดอันนี้แล้วก็กดปุ่มชิปค้างไว้เลือกอันสุดท้าย มันก็จะลากลงมาทั้งหมด อันนี้ก็คือวิธีเลือกเนาะ แล้วถ้าเราไม่อยากเอานี้เราก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วก็คลิก คลิกไม่เอาอันนี้ อ่าก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่เพื่อให้ง่ายนะครับ กดปุ่ม เอาเมาส์คลิกตรงนี้กดปุ่ม Ctrl แล้วก็ A เพื่อเลือกทั้งหมดนะครับ หรือว่าใครถนัดแบบนี้ก็ลากเอาอย่างนี้ก็ได้ คือมันมีหลายวิธีนะครับอ่าแล้วก็คัดลอกนะครับ Copy มาแล้วไปไหน ก็เข้าไปที่ Drive C นะครับ Drive C Program Files มีฟอนต์ไหมฟอนต์อยู่ไหน ไม่มีนะครับ ได้ C Windows ฟอนต์ฟอนต์ตัว F ตัว F ตัว F อยู่ไหน นี่ไง เออ เข้ามาได้ C แล้วก็ Windows นะครับ แล้วก็ฟอนต์นะครับ มันก็จะเป็นหน้าสำหรับฟอนต์เดี๋ยวผมเรียง อ่า แล้วก็ กดตรงว่างๆนะครับ แล้วก็เลือกเพจนะครับ อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็ช่างมัน Don't show แล้วกัน ฟึบ อ่า มันก็จะลงไปนะครับ นี่ เป็นอันเสร็จนะครับ ไม่รู้ว่ามันลงไว้ตรงไหน อ่า เราก็มาเปิดดูอีกทีหนึ่ง ก่อน เอ่อ คือเราเปิดค้างไว้แล้ว มันจะยังไม่เห็นฟอนต์ใหม่มานะครับ อ่า มันจะยังไม่เห็นฟอนต์ใหม่เนาะ เราก็ปิด เราก็ปิดก่อน แล้วก็เปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็มาลองดู ยอหญิง พิมพ์ยอหญิงไว้เลยนะครับ ขนาดใหญ่ๆหน่อยนึง ใหญ่ขึ้นได้แค่นี้เหรอ แล้วก็ไปเลือกฟอนต์นะครับ เลือกฟอนต์ ฟอนต์อะไรบาลี บาลีนี่แหละครับ เดี๋ยว เออ ตัว B หรือเปล่า อังสนาบาลี อยู่ไหน ไอ้คำที่มีคำว่าบาลีอยู่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ หาก่อน ไม่ไม่ติดตั้งไว้แล้วก็ อ๋อ นี่ไง บางล่า อ่ะ ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> เออ บาลีอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ เราดูชื่อฟอนต์มันก่อนนะครับ ฟอนต์มันชื่ออะไร เดี๋ยว นี่ไง มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บี อัง อังซีบาลี อะไร แล้วก็โคบาลี มี A แล้วก็ บี ซี นะครับ อยู่ในโหมด A B C นะครับ นี่ไง อังสนาบาลี อ่า นะครับ ยอผู้หญิงหาย ไอ้ข้างล่างหายไปแล้ว อังสนาบาลี แล้วก็มีตัว B นะครับ ตัว B ตัว B ตัว B ที่ลงท้ายด้วยบาลี ไหนล่ะ เบ โบ วัล อะไร บาลี อ่า นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทำไมมันต้อง ถอฐานด้วย เอ้า เจ้าผู้หญิง มีอะไรอีก อืม ถ้าฟอนต์ปกติมันก็จะมีอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเราเลือกฟอนต์ บาลี นี่บาลีมันก็จะไม่มีหาง อังสนาบาลีก็เหมือนกัน นี่ ก็ดูนะครับว่าจะเอาอะไร อีกอันนึงตัว C ตัว C อะไร C บาลี นี่ไง คอเดียบาลี นี่ ลักษณะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อังสนา บาลีเอออันนี้คอเดีย บาลี อันนี้ โบ โบวิลล่า บาลี อันนี้อังสนาบาลี อังสนาบาลีสวยสุดแล้วนะครับผมว่า ก็ประมาณนี้เนาะ เราก็พิมพ์ไป แล้วตัวอื่นล่ะเป็นยังไง สอฤาษี มันมีอะไรอีกที่มันมี ที่มันมีลูกเล่นน่ะ เดี๋ยวผมดูในแป้นก่อน มี ยาผู้หญิงกับถอฐาน ก็มีแค่สองอันนี้เนาะ อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับ ขั้นตอนก็คือ อ่า โหลดเนาะ โหลด โหลดฟอนต์ โหลดฟอนต์มา แล้วก็แตกฟอนต์นะครับ extract to ก็ว่ากันไป ก็จะได้โฟลเดอร์นี้มา เปิดเข้ามาปั๊บ กดปุ่ม Ctrl A เพื่อเลือกทั้งหมด หรือไม่ก็ลากคุมเอาอย่างนี้นะครับ คัดลอก คัดลอกเสร็จ ไปที่ Drive C ไปที่ Windows ไปที่ ฟอนต์ แล้วก็วาง วางลงไป อ่า เสร็จแล้ว เราก็ เราก็เปิด อ่า Microsoft Word หรืออะไรที่เราจะพิมพ์ขึ้นมานะครับ อ่ะ ถ้าพิมพ์ในนี้มันจะเป็นยังไง ย่อผู้หญิงกับทอฐาน ฟอนต์ อ่า ถ้าพิมพ์ในไอ้ Notepad นะครับ ตัวเล็กไป ตัวเล็กไป เอาใหญ่ๆหน่อย ใหญ่ๆหน่อย เนี่ย ไม่ใหญ่ให้อีก ใหญ่หน่อย อ่า ในนี้จะได้ไหม ผมลองดูหน่อยนะครับ เลือกฟอนต์มา แล้วก็ ตัว A ลักษณะบาลี ปุ๊บ ได้เหมือนกันนะครับ น่าจะได้ทุกโปรแกรม ได้ทุก อ่า อ่า อะไรนะ ได้ทุกอัน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม เปิดขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ไป แต่ก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ต้องมาร์กก่อนนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนไว้แล้ว ค่อยพิมพ์ อย่างสมมุติขึ้นมาทีแรก มันอาจจะเป็นอังสนานิวอยู่ เราพิมพ์อย่างเงี้ยมันก็ยังมาอยู่นะครับ ถ้าเราอยากจะพิมพ์ไปเรื่อยเลยก็เราก็มาเลือกฟอนต์ก่อนนะครับ อังสนาบาลี แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ผู้หญิง อ่า เห็นไหมครับ ทอ อ่า ทอฐาน ก็จะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีเชิง <laughs> เรียกไม่มีเชิง ไม่มีฐานนะครับ นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ มีอะไรสอบถามใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับ